NGO เป็นทั้งหมอนักพัฒนาเป็นทั้ง ผู้ช่วยอาจารย์ไพบูลย์รัฐมนตรีรองนายกและเป็นรัฐมนตรีช่วยพม.มองการกำหนดประเทศไทยให้ด้วยมือเราเนี่ยคุณหมอมีมุมมองยังไงครับ
ผมอยากจะเริ่ม โทษครับ ผมอยากจะเริ่มจากทางที่ท่านอาจารย์บรรเจิดพูดมาเมื่อตอนเช้านะฮะผมคิดว่าตรงจุดที่ ฟังจากทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะท่านนายกก็ดีลีก็ดีแล้วก็ทั้งไมตรีก็ดีเนี่ย ทำให้เห็นตัวอย่างว่าในการ รวมตัวกันนะฮะแล้วก็ที่เรียกว่าภาคีอะไรนะภาคี ภิบาลท้องถิ่น นะ local governance นะ ภาคีภิบาลท้องถิ่นตรงนี้ผมว่าเป็นคำที่สำคัญ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถที่จะ พลิกผันทำให้ สร้างได้ด้วยมือเราเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยเคยมีโอกาสที่เข้าไปทำงานการเมือง จะว่าไปแล้วเนี่ยถึงแม้ผมทำงานการเมืองเนี่ย ผมก็ทำงานพัฒนาไปด้วยไม่ได้ทิ้งนะฮะในชีวิตเนี่ย งานการเมืองเนี่ยมาแค่ช่วง 2544 48 ตอนที่ท่านอาจารย์ไพบูลย์นั่นแหละนะครับจนกระทั่ง 68 เนี่ยก็ 20 ปี แต่ว่า 50 ปีเนี่ยคือการทำงานพัฒนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะมุมมองของผมเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยจะมองจากมุมที่คนที่ผ่านทั้งสองแบบมานะครับ ทีนี้มา ผมจับประเด็นเรื่องของภาคีท้องถิ่นภาคีภิบาลท้องถิ่นเนี่ยผมเห็นว่าน่าจะเป็นคำตอบ เพราะอะไรเพราะว่า ผมมองระบบประชาธิปไตยหรือระบบการเมืองเนี่ยของเราเนี่ย มันมีสามระดับสามองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบแรกเนี่ยเป็นประชาธิปไตยชุมชน อันนี้ก็ตั้งแต่พี่ไพบูลย์และตั้งแต่พวกเราทำงานกันมาแล้วเราชูเรื่องประชาธิปไตยชุมชน แต่ผมก็เข้าใจ ได้ระดับนั้นนะแต่พอมาเข้ามาสู่การเมืองเนี่ย ทำให้มองเห็นว่าประชาธิปไตยชุมชนเนี่ยมันสำคัญจริง มันอยู่ที่ฐานของพระเจดีย์ แต่ว่ามันขาดอีกอันหนึ่งไม่ได้ก็คือประชาธิปไตยท้องถิ่น ตรงประชาธิปไตยท้องถิ่นเนี่ยท่านนายกเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะว่าถ้าท้องถิ่นมีความเข้มแข็งและมีธรรมาภิบาลด้วยมีศักยภาพมีจิตใจเพื่อเมืองของเขานะเมืองน่าอยู่เนี่ยนะตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้มาเอื้อต่อชุมชน เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยชุมชน กับประชาธิปไตยท้องถิ่นเนี่ย มันต้องไปด้วยกัน มันไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะแต่ว่ามันต้องไปด้วยกัน แล้วก็ ภาคีภิบาลท้องถิ่นเนี่ย มันคือรูปธรรม คือรูปธรรมของสิ่งนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันมีการเมืองอีกระดับหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นยอดพระเจดีย์ก็คือการเมืองในระดับชาติ ไอ้ตรงการเมืองระดับชาติเนี่ยมันเป็นระบบผู้แทน นะฮะที่เราจะต้องเลือกตัวแทนของเราเนี่ยไปใช้อำนาจรัฐแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นสวหรือไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ทั้งสามส่วนเนี่ยมันจึงเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงปฏิรูปการเมืองเนี่ยเราทำจากบนลงล่าง คือสนใจ เมื่อเช้าท่านวิทยากรก็พูดว่าทำแต่ทางยอดเนี่ยปฏิรูปการเมืองท่านอาจารย์ประเจิดนะว่าทำจากข้างบนมันไม่สำเร็จมันต้องทำจากล่างขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็บูรณาการทั้งสามส่วน ทีนี้ ในส่วนของธรรมาภิบาลเนี่ย ผมก็คิดต่อไปตัวอย่างของทั้งสามท่านเนี่ยทำให้ผมจินตนาการต่อไปว่า ไอ้ภาคีภิบาลท้องถิ่นเนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปสั่งการนะ ถ้าสั่งการแล้วเนี่ยจะไม่เกิดและจะไม่ใช่ของจริงนะครับมันต้องเกิดไปโดยตามธรรมชาติของมัน
ครับ
เพราะจะเห็นได้เลยว่าทั้งสามท่านเนี่ยเป็นตัวอย่าง
อืม
บาง อย่างเช่นร้อยเอ็ดเนี่ยในเทศบาลร้อยเอ็ดเนี่ย ผู้นำของท้องถิ่นเป็นคนนำ
อืมถือธงนำเลย
นะฮะจะไปบอกว่าคนนั้นมาเป็นผู้นำคนนี้เป็นผู้นำไม่ได้หรอก
อืม
แล้วใช้เลือกตั้งก็ไม่ได้
อืม
หมายถึงว่าภายในคณะกรรมการเขาเนี่ยนะเขาจะเกิดผู้นำตามธรรมชาติเกิดขึ้นมาเอง อย่างในชุมชนเนี่ยน้องลีเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำของเขาตามธรรมชาติของเขาเองเขาจะฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่า การ ดูหมิ่นหรือว่าดูถูกดูแคลนต่างๆทั้งหลายเอาชนะจนกระทั่งเขาสามารถเป็นผู้ประกอบการในชุมชนที่แข็งแรงแล้วเปลี่ยนชีวิตของคนในชุมชนได้
อืม
อย่างไมตรีเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าไมตรีนี่เป็นผู้นำของภาคประชาสังคม
อ่า
ซึ่งไม่ว่าท่านผู้ว่าไหนมาไม่ว่านายกหรือว่ารองนายกคนไหนไปพังงาต้องเรียกหาไมตรี
เป็นพระเอกหนังด้วยนะพวกนี้เนี่ย
เอาจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นนะ
ใช่
มันค่อยๆสร้างตัวขึ้นมาก่อตัวขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ว่าภาคีภิบาลท้องถิ่นเนี่ย
อืม
leader บางคนอาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้เป็นไปตามธรรมชาติของเขาครับ
อืมโอ้น่าสนใจแล้วทีนี้การที่ ภาคประชาชนเนี่ยชาวบ้านเขาจะเปรียบเทียบผมเห็นภาพชัดเลยเวลา top down หรือว่านโยบายจากข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนน้ำตก แต่การพัฒนาแบบชาวบ้านเนี่ยเหมือนน้ำพุคือมันจากข้างล่างขึ้นข้างบน วิธีการทำยังไงเราต้องเคลื่อนทั้งสองทางไหมต้องทำจากข้างล่างขึ้นข้างบนทำข้างบนลงข้างล่างด้วยแล้วอะไรที่จะเป็นทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่ดีสำหรับงานพัฒนาในมุมมองของหมอพลเดช
ผมคิดว่าอันดับแรกเลยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอ้ตัว อคตินะ อคติที่สำคัญเนี่ยของผู้นำประเทศเนี่ยหรือนักการเมืองเนี่ยโดยนักการเมืองระดับชาติเนี่ยต้องเปลี่ยนไอ้ตัวอคติบางอย่าง
อืม
ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมองไม่เห็นชุมชน
อ่า
มองไม่เห็นบทบาทของชุมชนของประชาชนเนี่ยนะ มองแค่ว่าเป็นเครื่องมือ เป็นลูกมือใช่ไหมฮะคิดอะไรแล้วเสร็จแล้วก็คุณ
อ่า
มาช่วยหน่อยมาประกอบฉากหน่อย
ครับ
อย่างนี้เป็นตัวประกอบเมื่อกี้ใครเรียกว่าพระอันดับ
อ่า
นะฮะ อันนี้ต้องแก้อคติตัวนี้ ตัวรัฐบาลก็เหมือนกันฮะรัฐบาลทุกชุดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมองไม่เห็นอันนี้แล้วเผลอๆเนี่ยหวาดระแวงด้วย ไอ้หวาดระแวงเนี่ยมันเป็นอคติที่แรงมากนะ
อ๋อ ครับ
คือเห็นหน้าไมตรีแล้วมันจะมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมคิดว่าต้องตัดไอ้ตรงนี้ออก
อ่า ตอนที่คุณหมอเป็นสวเนี่ย
นะ
คนที่เห็นกับชุมชนเอาละผมก็ไม่ห่วงแต่คนที่เขายังไม่เห็นด้วยยังไม่สนับสนุนหรือค้านกับชุมชนด้วยคุณหมอมีวิธีการทำกับเขาไงไม่สนใจหรือมีโอกาสไปคุยหรือว่าไปทำอย่างอื่นไหมฮะ
มันแต่ละคนเนี่ยมี ลำดับความสำคัญไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะหรืออย่างผมเนี่ยในช่วงที่เป็นสวเนี่ย เขาคิดอย่างนั้นก็ ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้
อ่า
นะสู้เราลงไปทำงานที่หนุนทางชุมชนดีกว่า
ปลาใหญ่ใส่เกลือยาก
ห นุนทางท้องถิ่นดีกว่า
อ่า
ให้ท้องถิ่นกับชุมชนเนี่ยผนึกกำลังกันเนี่ยผมว่าอันนั้นอ่ะจะเป็นคำ มันจะจัดการตัวเอง
ครับผม
ได้ดีกว่า
ดีกว่านะครับ
ที่จะไปคุยกับพวกนั้นแล้วให้มาช่วย
ทำในส่วนที่สามารถทำได้ตรงนี้
อย่างนั้นครับ
โอเคงั้นในเบื้องต้นขอบคุณครับคุณหมอพลเดชครับ
ครับ
มีความเห็นมาเรื่อยๆนะครับคุณเล็กบ่อน้ำออกนี่บอกว่ายอดเยี่ยมครับ แล้วก็คุณทองสมนะฮะบอกว่าสุดยอดทุกที่เลยคุณอนงนะฮะบอกว่าสุดยอดนักพัฒนาเยี่ยมมากคุณอุดมอินจันทร์บอกว่าพังงานความสุขมีเรื่องให้ติดตามมากมายและสุดท้ายคุณวันธนาพรวาหรักษ์บอกว่า FC ท่านไมตรีค่ะผู้จัดการมูลที่ชุมชนไทยเอ๊ะเนี่ยน่าสนใจเอาปรบมือให้กับคุณไมตรีกับทุกความเห็นด้วยนะครับ มาที่คุณลีนิดหนึ่ง วันนี้เนี่ย